การเลือกซื้อปุ๋ย AB เฮาสิเลือกซื้อแบบใดดีเนาะ
1 ลิตรตัวนี้ ถ้าเฮาผสมแล้วเนาะ เฮาจะได้ A 1 ลิตร ได้ B 1 ลิตร มันจะใส่ได้ 10 ถึง 12 กล่องค่ะ ตัวนี้รวมส่งแล้ว 100 บาทพอดีค่ะ
แบบน้ำนี่เฮาบ่ต้อง
บ่ต้องไปผสมค่ะ
พี่น้องบ่ต้องผสมเองเฮาผสมไปให้
แม่นค่ะ เฮาผสม
ข้อเสียของเขาก็คือค่าขนส่งแพง ข้อดีก็คือบ่ต้องผสมเอง
แม่นค่ะ
นะครับ บัดทีนี้แบบแห้งนะครับ ข้อดีก็คือค่าขนส่งสิถูกนะครับ
แม่น
คุ้มค่ากว่านะครับเนาะ แต่คันพี่น้องอยากได้น้ำอีหลี เฮาก็พร้อมที่จะส่งให้นะครับ
ค่ะ ปุ๋ย AB แบบน้ำเนาะค่ะ ก็จะมี อันนี้คือจะเป็น B เนาะ อันนี้จะเป็น A เนาะค่ะ คือคู่หนึ่งนี่ค่ะ ที่ผสมแล้วเนาะ
ครับ
เฮาก็จะขายชุดละ 50 บาทค่ะ แล้วก็ค่าส่งอีก 50 บาทค่ะ
ก็จะเป็น 100 บาท
ก็จะรวมแล้วเป็น 100 บาท 100 บาทคือรวมค่าขนส่งเสร็จสรรพเลยค่ะ อันนี้จะปลูกได้อย่างละหกกล่องเลยค่ะ
แต่ของเฮาสิบ่ได้ผสมไว้เด้อครับ ก็จะผสมตามที่พี่น้องสั่งเข้ามา
แม่นค่ะ
นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผสมไว้แล้วนะครับ สามารถใช้ได้ปีหนึ่งนะครับ แม่น เก็บไว้ได้ปีหนึ่ง เก็บไว้ในฮ่มเนาะ
แม่น
ตัวนี้ก็ 100 บาทคือกันแต่ว่าไปผสมเอง
100 บาทค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ 100 บาท เฮาผสมไปให้ ตัวนี้จะปลูกได้ 10 กล่อง ตัวนี้จะปลูกได้หกกล่อง นั่น เห็นบ่ครับแตกต่างแล้ว
แม่นค่ะ
เห็นบ่ครับ แต่ว่ากะพี่น้องลางคนมันบ่อยากผสมเองไง
ค่ะ
โอเคนะครับ พี่น้องก็เลือกเอานะครับ ค่ะ เนาะว่าจะเอาแบบเกล็ดหรือว่าแบบ
แบบน้ำ
น้ำ
ค่ะ
โอเคครับ
จ้า